โอ้นั่นบอกหัวบักพริกค่ะ
สวัสดีครับผม
คนละหัวบักพริกแล้วเนื้อค่ะ
ผมจะเตาว่าสิปิ้งปลาแดก ดังไฟว่ามัน ปิ้งหนูต้มเนื้อ เอางานบุญไปเลย เผาคักแท้เดี๋ยวนี้
เอาเป็นทาง
โอ้เปลี่ยนเป็นลิ้นเลยวะ อิหยังสิเฮ็ดหยังกินก่อนอันนี้
สุกี้
สุกี้
อันนี้เด้ละซอยให้แล้วแนวใส่ปิ้งปลาแดกแม่นครบเครื่อง
ปิ้งปลาแดกบ่ ใส่ปิ้งปลาแดกครับ
นั่นปลาแดกสามตัว เยอะ
ปลาแดกแม่ไข่อย่างดีบ่เพิ่นว่า
ๆน่าจะ จะห้อง
อันนี้ก็สุกี้อันเหลือมื้อนั้นบ่ กินสองคนบ่เบิดจักเทื่อครับ
เรียกมาเห็ดก็อย่ามันโรย
เออเดี๋ยวมันสิบ่แซ่บเอาโอเค
เรากินผักเยอะๆมีมาม่าด้วย
เยี่ยม very good เมนู ปิ้งปลาแดกกับสุกี้โอ้ตรงกันข้ามเลยเนาะ
เป็นยัง
สมาชิกครับ
บักหลงเนี่ยนี่
บักหลง
ลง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 หูสั่นดีดี
จักมาแต่ทางใดครับนี่มาจอยแหบแหงตัวทุกวัน จอยคักจอยเนี่ยมามาลึงเซ้ย
ฟังมาหน่อยว่าต้อง
ที่ตูนครับ
น้ำ น้ำเคยอาบไปละ
จอยไปซั่น คนน่ะบ่ คนน่ะอาบแนะนำ
บ้าอาบตลอดอันนี้ขี่รถพาฝนเลยหนาวเลยใส่เสื้อแนวมานำ
เครื่องเพิ่นว่าปิ้งแซงสีจังหอมเพิ่นว่า หอมแดง ข่าใบมะกรูดตะไคร้ครับ ล้างอยู่บ่ปลาแดกนี่
น้ำไปล่าง
ล้างปลาแดกก่อนครับผม
มาใส่มานำเนาะโผดโพ
อ่า
เรียบร้อยนั่นล่ะ
ล้างปลาแดก
ลงไปล่างมัน
ปลาไข่อยู่บ่เนี่ย
เดี๋ยวสิ
เอา
เดี๋ยวมาบ้างเลย
ผู้ใดเอามา
เราบอกแม่เอาให้เราว่าในกระปุกนั่นล่ะเรา <laughs> กระปุกอยู่ข้างล่างถ้วยแม่พ่อแม่นบ่
เออ ปลาไข่มั้ง
นั่น จะจะไข่อยู่มันก็แหกหน่อยๆนี่ นี่ไข่มัน
เออนั่นแหละเขาจะเอิ้นปลาแดกไข่
ล้างก่อนครับมันสิเค็มโพด
อืม
มันก็มันก็บ่ทันเค็มโพดบ่แม่นบ่นี่
บ่ถ้าละเป็น
มันหาก็เฮ็ดไหม
ถ้าละเป็น ล้างเอาเกลือเอา
เอาสิล้างบีบไข่มันออกให้มันเบิด
บา
ล้างละจังไดนี่
ไว้ล่างแล้วก็ไปใช้ตอง
แล้วก็
ตัว
เอาสมุนไพรใส่บ่พ่อ
มันสิบ่ซ้ำนี่บ่วะ ต้องเค็มเนี่ยมันบ่เค็มกระดอกแหม แต่ตัวนี้อยู่กะ จะได้บัด
เครื่องเครื่องโพะเลย แถมลูกโดดด้วย มันต้อง หอม
บ่ได้ขวัญนะบ่ได้
มา เขียนยัง
ครับ พักยังไงกินกับ มือหมึกบวบคือมือนั่นแม่งเอาเสียบเสือบ่คิดมือนะ
บักบัวบักกระถินเฮาบ่นั่นแหล้วดอกแค่เฮาบ่นั่นเดี๋ยวบ่สิอึด
อ๋อคือตองนะบ่บัดนี้
หึ อืม
อ๋อคือกูอัน ข้าวต้ม
เอามันจิ้มฟันมาบัดนี้
อ๋อคือสิห่อใหญ่เฉยเลย
เอา
เอามันจั่งบ่มุนแหม
แล้วห่อใหญ่ตัวเนาะ
เอาใส่หีบบ่
ได้เล็กอย่างเด้ มันบ่มีไม้หีบ
อ๋อ
มันไปใส่ละ
โอ้ยบ่ฝีมือเลย จั่งซี้ก็ได้ตัวนี้
ซอยไป นี่ล่ะ
ปกข้างล่างปกเทิง
ซ่อนสองเห็นบ่น่ะ
ไอ้
เอาไปหีบมาบ่ดิให้ของมือ
นี่บ่
เออ
ป๊าดลุกๆเลยบ่พ่อ
เออ เห็นล่ะ
โอ้ เผาปลาร้า
จั่งซี้แหละ
ซ้ำกันกับขาหมูตัวนี้โอ้กล่องไฟ
ผมอยู่นี่แหล้วแห้งสุกดี
ถ้าเบิ่งครับจะเป็นจั่งใดออกมาจั่งใด ปิ้งปลาแดกไข่ สูตรพ่อใหญ่เต่า หนังเค็มมาหยำเล่นทาครับ
อืม
ของแซ่บ
เอาคนละเส้นก็พอแล้ว
ยามหนาวขึ้นราคาบ่ดีบ่แซ่บเด้อยามหนาว <laughs> เอาเนาะยามหนาวมันยำแซ่บเด้อ สองเส้นออเดอร์ ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ เป็นน้ำซุปครับ ร้านน้อยๆที่กิน มื้อนั้นซื้อมากินบ่เบิดครับ เบิ่งน้ำซุป
ก็ดี
รสดีกับคนอ น้ำซุป
เกลือบ่
ชูรส เอาลงไปเลยน้ำซุปสูตรเร่งรัดครับ
ธรรมดามันต้องใส่ชูรส
แค่นี้ครับคันเฮ็ดเอง นี่มันยังนะ
เครื่องเทศ
เครื่องเทศครับ มันหอมป่ะ
อ๋อ
อืม นี่ครับ ผู้ใดเฮ็ดกินเองก็ ลองเบิ่งครับคนอสองก้อนใส่น้ำใส่หยังลงไป เครื่องเทศคันมีก็ดีครับมันสิหอม น้ำซุป
น้ำตาลก้อนมื้อนั้น เบิดบ่วะ เห็นบ่
น้ำตาลก้อนน้ำตาลหยังลงไปจักหน่อยก็สิ กลมกล่อมครับ
ใส่น้ำตาลก้อน เกลือนี่บ่ได้ใส่เลย
เกลือไม่ต้องครับเดี๋ยวมันเค็ม ที่เหลือมื้อนั้นแหละครับเนี่ย
เค็มเค็ม รสดีมันมีเกลือแล้ว
เนื้อสามชั้น กับผักเยอะๆกับมาม่านิดหน่อย บางรอปิ้งปลาแดก ใช่ไหมบักหลง บักหลง ไม่ซื้อไม่แล้วมึงหลงบักหลง ครับ
น้ำซุปวันนี้
เพิ่นเป็นย่างหาน้ำตาลก่อน
อร่อยมาก
หาน้ำตาลก่อนมาใส่ฝนลิ้นอีกแล้ว โอ้ย พายุเขาครับ ใช่ไปเลยป่ะ
เลย
ตาลกร่อนครับ นี่เด้อครับสูตรน้ำซุปแบบง่ายๆนะครับ
ยังไม่อีกนะผมส่งเรื่องกลางหอน
ลองทำได้ครับ จากประสบการณ์ การขายก๋วยเตี๋ยวขาย เนื้อย่างของพญาเตามาครับ น้ำซุป เนื้อย่างสุกี้ บ่ทันแล้วครับน้ำซุปจะให้ครบเครื่องกว่านี้ ใบเตยด้วยเพิ่นว่า ครบเครื่อง
ดีใจ
ระวังรอครับ ติดใจหนังเข้มไหมนะ
ออเดอร์
นี่แหละ พาไปขายของ
แต่ว่าเขาแต่ว่าเขาบอกกินได้เลย
ขายจะไปจะไปขายของเอาหนังเข้มไปจัก เอาไปจักร้อยเส้นนะฮะ
จะ
ก็ข้าวเหนียวจัก สองกระสอบ นี่แหละจี้หนังเข้มบ่มีงามบ่มีเงิน
ย้ำมาแรงวะ แน่นอนเอาเขาเคยกินในคือเก่า
เออดีคันว่ายำไม่ได้แซ่น้ำให้ตั้งเที่ยงคืนยังลุกมากิน
แต่ว่า
นี่น้ำซุปพอเห็นให้แล้ว ครบเครื่อง
โอ้ยของมันห่อน
อื
ด้วยกินสุกี้
ม เบิ่งครับหนัง
ด้วยดีกว่า
จีมาเดี๋ยวไม่ไม่ฮ้อนๆหอมๆกับข้าวเหนียวอิ่มกับหมองเล่นเดี๋ยว
<laughs> พูดหามันปลาแดกเลย เดี๋ยวละสิมือเสือนมัน
ชอบกินเขาก็
เนื้อห่อนๆกับอันนี้
ก็เข้ากันนะเซ
น้ำเข้าไปอันนั้นไหม
อืมแซ่บไปดิ
เอาไปกี้อยู่เขาคอเลยบ่ <laughs> มันหนาวหนาวได้ปะ
ได้
เจ้าเขาอยู่ไปไปทุ่มไปคนเห็นเนาะ
อ๋อเลยไปอายทำไม
รีวิว รีวิวหนัง
มันจะเขาเจ้าสิซื้อน้ำเด้อ
บ่ รีวิวหนังอัน
อืมช่วงมันจะได้กินกันจะว่าอืมหนาวหนาวคักเนาะ
ได้เงินหมดเนี่ย
เอาไปกดราคาเซ็นละห้าสิบบาทเนี่ย
โอ้
ไปได้เพียงการแม่แล้วไปขายปะ
เออ
ไปทุบหนังเข้มขายอยู่พุทธเบิกปะ
จากเซนละสิบขายเซนละห้าสิบดิ
อืม เซ็นละห้าสิบบาทสองเซ็นร้อยรับประกันว่ากินกับข้าวเหนียวอิ่มอืม
โอ้ ดีกว่าจะไปซื้อหมูกระทะ
อืม
กระทะละหาร่อยมาอยู่หุ่น เออหาร่อย
ไปขายเรียนแล้ว
อืม
แต่ว่ามัน ที่หาไฟจีอย่างต้องแก๊สนำ
เนาะเพราะว่ามันหนาวมันหมอก
กินกับกีทานกินครบเลยแหละว่าโอ้หมอกหมอกหมอกเขาจะว่า
<laughs> จะได้หลักอิ่มก่อนอันนี้
อิ่มเนาะกินไปกินมาหนังเค็ม ลองชิม ให้มันซุปมา
บ่ไม่มันสั่งอย่างมา
สายไฟมันตัว ใดมันเดี๋ยวมันนะ เป็นมั้ง
หนังยังมันขาดอยู่
ไม่
อ่ะ
ไข่ดีครับ
เป่าในด้วยล่ะ
โอ้หอม
หอมยังมาอะไรค่ะมาใส่
นะ
ขาดบ่
หอมดิ
ใส่ผักก่อนนะ
หนังเค็มบ่ทันแหละอันนี้
เข้มดีกว่าเข้มแล้วมันเติม
บ่บ่เค็มแต่กันแล้วผักลงเลย
ว่าลงบ่
นัว แต่ว่าจากหวานน้ำตาลก่อน
ใส่เบิร์ดด้วยบ่
ลงลงไปเลย กินยังไรเถอะ
เต้าโหระพา
ผักเดี๋ยวมันก็ยุบดอก
เต้าโหระพาใส่ทีหลัง มันเปื่อยมันบ่แซ่บ
ใส่น้ำจิ้มมัน
น้ำจิ้มนี่นิดนึง
เป็นยัง
เลือดเป็นเล็กเป็นแก้ว
ปลาแดกลูกค้าสั่งหลายก็
เอามาก็ได้มั้ง
คำนวณค่าส่งลุกประจำเลย
ไปสามหมอแต่ละโดนผัดไทยบ่เป็นแนวใหม่เลยบ่ผัดไทยผัดหยัง
ผัดไทย โอ้ยลืมบอก ซื้อมาบางใบสามพัน ว่าจะเอามาเก็บด้วย
เสร็จ ไปดิ
เปิดมกปลาแดกไข่โชว์กันเด้อโอ้คือเป็นตะกรอบดีใช่ปะ
ผู้
โอ้ย
เลื่อน
กรอบคักกรอบ
คัก
แล้ว
แน่ กรอบโพดกรอบผู้
โอ้แฮมยิบคักว่าเลย ตั้งแต่ทำไมมันตายยังไม่ดี บ่น่ะ
กรอบตั้งแต่
ถอดไม่บ่ออก
ไม่ อย่ามันหัวเนาะมันบ่เหี่ยไปบ่เนี่ย
โอ้ยหนามันอยู่ตาราง
รวม
อืมไฟ
หอมแฮมหอมหอมใบตองพร้อม <laughs> เอาไหนวะพวกพวกนี้เนาะ
แม่นพอดีขึ้นหนาเลยอันหนาทั้งเทิง
อืม แซ่บเลย
ไม่วะน่ะ
ไม่ใบตอง ใบตองมันติดเนื้อ แล้วไปยังว่าใบตองกล้วยแล้ว
ก็จะไปกินมันติล่ะมันใหม่อะ
ไม่ได้ของละ ก็ดีมันป่ะครับ
เอาพริกกับไม่ห้องพริกก็ยังพอดีมัน
ไข่
นี่เด้อ ยังบ่เข้มเนาะ
กินไข่มันกันนะ
เนาะ
พอดีปิ้งวะ
ยังบ่เข้มแห้งเลยครับ
<laughs>
ก็ดีแซ่บ
มาแก้วมังกร ผัดไทยครับ สุกี้ก็มีทางนั้น
เหนียวจำตัว
เอาพามันกันนะปัดเหนียวกันนะ
จำจำตัว แต่ว่ามันหอมดีเลย
นี่ยังข้าว
ค่ะ
มีคามีแต่ไข่
ไข่ด้วยคนไข่ด้วยคน อืม
แซ่บเด้อ
โอ้ไข่มัน ไข่มันจับก่อน
นี่ไข่มันครับ
พริกกระแห้งอ่ะ
โอ้กินพริกพร้อมบ่เลย
ค่ะ
บ่
แซ่บบ่เถาะ
เป็นไงพ่อค่ะ
มันหลายอยู่เด้ล่ะ ผักกับแกม
เพราะอะไรจำเบิ่งอะ คุณยายไหนอันหนัง จำ จำใครมันนี่มันจำ
นั่นละแนวกิน
บักแค่วันกินกับ คนกับเจ้าครับ
บ่ อิหยังว่าหยัง
มันจมแห้งเลยสมบัติ
มันแข็ง
ฮะ บ่
ก็เค็มตัว
บ่ได้กิน
เขาจำใครสลาย
เออบ่รู้เรื่อง
เอาปลาแดกเนาะ
เราเห็นใคร
เออใครก็เอาตัว
นั่นล่ะละจำสลายได้บางอย่างนะ
จำ จำบ่เป็นศิลปะนี่
จังเดียว โอ้ยพอปิ้งหลายพวกนะมาสักตัวเดียวแล้วว่าก็อิ่ม
อืม ตัวเดียว อิ่มเบิดเฮียนหมดแล้วเนาะ
อืม เป็นไหน จำหน่อยๆมันก็หอมมันก็แซ่บอยู่
แม่นต้องจำ
แม่นแล้วคือมันบ่แม่นปิ้งเด้นี่มันบ่แม่นปิ้งปลาสดเด้นี่
นั่นล่ะเราลืมอยู่บ่ เราเห็นไข่ป่า จำ
ฮัลโหลบ่
อันนี้ยายเดาสองตัวว่างั้น
อืม
เป็นปิ้งแล้วยายว่ะเอารุ่นนี้ไว้เลย
เบิ่งใส่มันต้องใส่เครื่องให้มันครบ
หวานไฟแม่ใหญ่นะครับ
ไม่ใส่เครื่องมันครบก่อนนะ
ขายบ่หรอ
เอาก็ใส่ ข่าใส่ ข่า
ใส่ข่าใส่ตะไคร้
มันมีแต่กรอบๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใบมะกรูด
เปิดแฟลชจะเข้าครับ
ข่าใส่มะพริกดิบใส่นี่มะพริก
หอม
ผัก
มะพริกก็ใหม่ดีดีได้แหละ
พอดีหอมเลย
อันอันอันนี้หอมบ่
เอา
กระเทียมมีบ่
ผักกระเทียมใส่น้ำ
กระเทียมบ่มี
เอาบักหัวลิงใส่มันแน่เนาะ
อิหยังบักหัวลิง
ไว้วัฒนั่นเนาะ
โอ้บักหัวลิงใส่แซ่บ
มันคือหยังบักหัวลิง
แล้วก็ใส่ปากเด้อมองมันสำคัญ
อืม
น้ำพริกหอมหอม
หอมจ้ะ
ปากแค่กลับ
บักแซ่บ
เดี๋ยวเราจะพิสูจน์นะครับ อะไรเนี่ย คาบ่เนี่ย คา
น้องแหลมดักจิกไปเลยมันแข็งเลย
จำไข่
พริกเนี่ยเอาอยู่บ่
พริกมาพริกมา
อืมพริกน้ำ
เอาบนหน่วยเลยบ่
มา
ไม่
พริกอ่อน
ต้องผักหลายๆ
ไม่ยังอีกก่อนเอามาตะไคร้มา
ใส่ตะไคร้
ใส่อะไรมัน
เอาไม่ใส่
อย่างนั้นคาคาใหม่
โอ้ไม่ใส่หลายกันเลยเอาเอา
นั่นนะยังสมุนไพรเยอะ
อืมนี่
อื
มันก็เทศอ่อนแนะนำ
มสะใจว่ะ
มาแค่
อ่ะ
เอาเดี๋ยว
อ่อน
อ่ะใส่ปากกันบ้างอ่ะ
มันหลุด เดี๋ยวมันกลับกลับกล่อง
เออเดี๋ยวเรากวนให้
อ่านี่มาแค่อ่อนพร้อม
เอออันใส่อันนี้กันเพราะว่าสมุนไพรหลายแค่อ่อนเมา
ฮะ
<laughs> กินแต่ละครับเอามาด้วยนี่
ก็จะได้กิน อืม
นั่นแหละ
เป็นไงรสชาติ
อืม
บ่แซ่บมีบ่
แป้ซ่าปลาแดกแล้วนี่
อืม
เอ้า
หันละเอื้อนละเอื้อนแป้ซ่าปลาแดก
อืม หอมผัก แต่ว่าต้องจำปลาแดกให้หน่อยๆจักหน่อย
โลสองร้อยเด้อรุ่นนี้
หืม โฆษณาแล้วครับ มีราคาแล้ว
รุ่นเนี้ย เอารุ่นนี้ถือว่ารุ่นใหญ่เด้อนี่เบิ่งไข่ด้วยผลไข่เบิ่งอยู่
หืม ไข่เต็มท้องครับ
โลสองร้อยใกล้สิเบิดแล้ว
อืม
อีกประมาณ สี่ห้าโลก็สิเบิดคิดว่า ว่ามันสิเบิด
ยำแต่ผักดีๆครบเครื่องเนี่ยแซ่บไปดีเลย
มันก็บ่หลายเนาะ
เอา วัตถุรสห้อยจังไรตอนเฮาสิกิน
มา
อืม ลืม
ก็แต่ตอนเฮาออกมาใหม่มันห่อนห้วยด้วย
อืม แต่ว่าแซ่บไปดีครบเครื่อง
บ่ได้ใส่บ่
อืม
ลืม
ท่านใส่เส้นอยู่บ่
กินกันแซ่บดิล่ะ ไม่ได้กิน
อืมต้องกินเนาะ มันแบบ อากาศบ่ร้อนเนาะฝนตกเบิดมื้อ บ่ได้กินเลย
ขาขาขา
นี่บ่
ยายนะยายเนี่ยว่า
เอาอยู่บ่
ปีใหม่ออกจากงาน เอาแตะน้ำกับ น้ำมาสด กับเส้นสักหน่อย มันเนื้อเบา เอาเครื่องเอาบ่ข้อเครื่องยาวหลายแล้วบ่เบิด น้ำน้ำน้ำพอแล้วพอแล้วพอแล้วมันจะกินบ่เบิดเอาแต่น้ำ
ยังอยู่บ่
เอากระหล่ำสักสองสามตอน อย่าเอาเนื้อบ่เอา
ต้มปลาไว้กินครับ ใช่ป่ะ
เออว่ะแซ่บอยู่
อืม
พอดีนัวๆ
อืม
ไป
ลูกใหม่เจ้าเลย
เนี่ยก็บ่กิน เอาแซ่บอยู่เลย
มันเบิดบ่
ยังกินอีก เนี่ย
ไม่ยัง
สมค่ะ
สมสิ
โอ้ย
ตายแล้วกู
โอ้
เพิ่นนี่พี่นี่แต่ หมู่เขา
หมู่บ้านมาเลยเขาว่า มันสองหมื่นแล้วมันบอก
พอดีอ่ะ บ่ได้สมบ่ได้แฮม
โอ้ยขวานอาบน้ำกูหนาว คันกูบ่หัวคันกูบ่ปั่นพี่กูบ่อาบเลย
เอาบ่
กินเลย มาแล้ว โอ้ อืมเพื่อนแล้ว
นี่ดีกว่าตักเครื่อง
เจ้ากินบ่ได้มาเขาไปเลยหอดกลางทางคือพอมาเขา
อีสดอันนี้จะคำหนึ่ง
ไปเจ้ากันเลย
อืมมันก็ได้ละเจ้า
ไปเจ้าเนาะ
ยี่โมงโมง ยี่โมงโมง
ยิน
นี่แต่น่าสิกินมั้ง
กินเบิดแหละ
แดงแซ่บกิน
นอนปันตายวะ
เห็นไหมว่าจะเด็ดว่ากิน ทำไมกินได้กิน กินมัน
กวนสนั่นผิดไปถ้ากูจะไปใส่กูไม่ยอมไป
ไป เราปะ
แล้วจะของแอร์อยู่มือแรงคันวน อยู่หุ่นเนี่ยว่าใครอยู่คนละห้อง
ห้องเดียวกัน กล่องว่าบ่แม่
โอ้
โอ้แต่ว่านอน ลำบากใจเลยนอนกับคนโกนนี่บักดูเพื่อน เขาจะมานอนแต่เที่ยงบ่แม่นบ่มันสิรถเด็
เอิ้นเอ๊ะจังไดกะกวนนี่ก็ มันเพิ่งกวน
บักดูแล้วโอ้ยว่ะ
น้องคนเดียว <laughs> เอามานอนแกล้งกันนะพ่อแม่ลูกเขาอะ
โอ้
วินหลายใหญ่อย่างน้อยจังหน่อย
เมียมันแล้วสิตาย
อดสาดขึ้นแล้วอีนั่นเดี๋ยวมันอดทนได้หรอจักหน่อยก่อน
วินหลายใหญ่จักหน่อยก็โกนนะ
อื้อหือ
นะ
ยำเครื่อง
แกลงไปเอาทาใดลงไปบักดู
ตอนที่ว่าตอนหมูอ่ะ
บ่เห็น
มันได้อันแผ่นใหญ่ๆเนาะ
อยู่
เอ็นหน่อยมันยังโกนซ้ำนี่เนาะตัวมันใหญ่
โอ้บ่เหลือ
มันบุกโดดเนี่ย
อายกับน้องมันนี่ภาษา
ไงเดียวกับเจ้าบ่เจ้านั่นน่ะ
เฮ้ย
บักโดกันนิดหน่อยก็เป็นจังซี่เนาะ
อืม
นักก็บักโดใช่ป่ะ บักโดบ่ออกมาท่านหน่อยแบบนี้
อืม
ครับผมอิ่มมาแล้วเอาหมกแตงโมมากินมัน
ไปสิกิน
พูดเด้
กินได้ปะ
อยู่เด้ใส่น้ำอิ่มน่ะมันบ่เว้า
เอา
เอาบักโม่บักโม่
เอากินเขาอิ่มๆจะเฝ้ากินน้ำจ่ายประมาณห้านาทีหรือสิบนาทีมันจิมันจิแบบบนแหน่นท้องเลยเด้
แต่ว่าพอมาแล้วก็ต้องเขามา
คันไปกินน้ำเลยมันจิแหน่นท้อง
ใส่สองจอกบ่แห้งแล้วเนาะ
นั่นแหละอย่าเฝ้ากินน้ำลองเมืองเด้อหานาทีหรือว่าสิบนาทีมันจิ คันไปกินน้ำมันก็สิธรรมดาคันกินน้ำแล้วมันแน่นเลย
บ่ปาดโซ่ย
บ่ปาดไว้เนาะ
เดี๋ยวบ่เห็น
เครื่องมือไปแล้วคุณยังกิน
ครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับ
มือกินน้ำสองเดียวมั้ง
เขาเลี้ยงแซ่บๆมาเนี่ยบ๊ายบายครับผม